เอาง่ายๆคือไอเทมที่ปรับมาใหม่นะครับสมมุติถ้าเรายืนอยู่ตรงกลางนะเราสามารถรู้ได้เลยนะว่าใครตีคองอยู่ตอนเนี้ย
เนี่ยสมมติว่ากูอยู่นี่ใช่ไหมกดกดนี่นะ
เออ เออไหนดิ เฮ้ยถึงเหรอ เฮ้ย
บอกแล้วนี่
ถึงเลนกลางเลยเหรอ
เว้ย เอออยู่เนี่ยถึงเนี่ยจากเนี่ย
เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Hero of the World กับการไล่ฆ่าเลนกลางอย่างที่ทุกคนเห็นกันเป็นปกติแล้ว วันนี้นะครับเราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าฟักนะผมกับผมอเล็กศักดิ์แล้วก็ต้นเช่นเคยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะเอาจริงๆเนี่ยเอาตามตรงเลยครับผมวันนี้ เอายังไงก็ได้ให้มันชนะก่อนนะ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเราค่อนข้างที่จะหนักไปทางแพ้นะ <laughs>
<laughs> แพ้เกือบทุกเกม
มึงบ้าไปเนี่ยเอางี้เกมนี้นะครับผมเราจะ เอาให้ดูแบบชนะแล้วกันซึ่งวันนี้ ตามจริงๆเลยอ่ะสิ่งที่เราต้องการจะทำอ่ะเราต้องการที่จะมารีวิวไอเทมนะครับผมซึ่งถามว่ามันเฮ้ยไอเทมมาใหม่เหรอต้องมารีวิวเปล่านะครับมันมีมานานแล้วแล้วมันก็ปรับมาสักพักแล้วแหละเพียงแต่เราไม่ได้เอามานำเสนอฮะ ก็นี่ครับผมตีหนึ่งทีแล้วผลักกลับตีแล้วยัดอีกแล้วโอ้โหดูโดนกดดันหนักมากแล้วเปลี่ยนครับผมเปลี่ยนเข้ามาตีโอ้โหกดดันหนักว่ะหนักเกิน
พอแค่นี้พอ
หนักเกินหนักเกิน แล้วคิดดูดิ ลำบากขนาดเนี้ย แล้วคิดดูยืนยังไม่ได้เลยมึงก็บ้าไปแล้วมึงข้าวคาป้อมเลยเหรอ โอ้โห หนักหน่วงครับผม หนักจริงครับแบบนี้ สงสารไอ้ทีมเลยอะ เอาว่ะเอาครับผมสำหรับเกมนี้นะผมเราจะมารีวิวไอเทมก็เอ่อกับฮีโร่ที่มีชื่อว่าฟักนะครับผมสำหรับฟักเองอะเป็นตัวที่เป็นสายแท้งนะครับ ไม่ไม่อย่าใช้ว่าสายแท้งถ้าเราเล่นต้องเป็น carry นะครับ
อีกแล้วเหรอ
เป็น carry มึงต้องเป็น carry อยู่แล้วมึงก็เป็นอย่างนี้ทุกเกมต้น
เป็นรับพอดีมันก็ carry
เออมึงเป็นอะไรก็ carry มึงไม่ต้องพยายาม โอ้โห โอ้เจ็บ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  โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ อืออือมึงยังไม่มี ulti ใช่ไหมไม่มี ulti ใช่ไหมยังไม่ ulti ใช่ไหมระวังนะระวังนะโดนนะโดนนะรอรวบมาแล้วดึงไม่ติดถ้าดึงติดมึงตายนั่นน่ะเฮ้ยแม่งสวนว่ะแม่งสวนว่ะแม่งสวนว่ะเฮ้ย กูว่ามันคนละเชิงเกินไปหน่อยว่ะต้น
เอ้ยเขาบอกว่าเป๊ปบอกว่า โซเตลโหดมากเกมที่แล้วมันอยู่ด้วยกันเชิงมันหนา
โอ้โห กูโหดกว่าเยอะเลย ออกไปแล้วล่าสุด อ๋อมึงว่าไงโหดไหมล่ะ มึงคิดว่าไงวะ โดนตบจนออกครับผม โอ้โห เอาครับผม
โอ้ นี่คือมันออกมาสองเกมอะนะ เอาไงดีวะเนี่ย เสียสองคลิปแล้วเนี่ย
เออ ไม่เล่นต่อเลยไหนก็ไหนนะคือคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเราพยายามที่จะ เล่นตัวนี้เกเรนกลาง มานานแล้วแล้วเราก็ทำไม่สำเร็จสักที คือคนอื่นนะโดนตบจนออกสองเกมเลยนะบอกกันตามตรงเลยครับ ดู stat ย้อนหลังได้เลยครับสองเกมนะครับ แม่งเอ้ย เอาเป็นว่าเกมนี้ไหนก็มาอย่างนี้นะมึงเล่นสี่ต่อห้ามึงอย่าแพ้แล้วกันไอ้ต้น แล้วก็ที่เราสามอ่ะจริง เออก็ลองหน่อยเวลาเฟดก็ลองหน่อยเวลาเฟดก็ลองหน่อยเวลาเฟด เฟดยังไม่เคยลองของอ่ะเฟด เฟดยังไม่เคยลองของนะเฟด สงสัยต้องพาไปเจิมสักหน่อย ฮันนะฮันนะฮันนี่นี่ครับผมหูย หนักหน่วง หนักจัดเฟดหันกลับมา stun ครับผมแต่ว่าเลนกลางมันโหดร้ายเกินไปอะตรงนี้แล้วกระตุกหนึ่งทีแล้วรอ skill ดึบโอ้โห มึงฆ่าเหมือนแบบเป็นผักเป็นปลาอย่างนั้นมันกูวอก โอ้โห แม่งฆ่ากูทุกคนเลยที่มา โอเค
สี่ต่อห้าไป ถือ ถือซะว่าเรามารีวิวไอเทม โอเคเปล่า
เออใช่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 
เพราะว่าเพราะ <unintelligible> มันมีไอเทมปรับใหม่มา แล้วเราอะไม่ได้ทำลง มันคือ Frost Wolf ทีเนี้ย เอ่อ หลาย ๆ คนน่าจะรู้จัก Frost Wolf ใน ในการช่วยในเรื่องของการ สโลว์ ถูกเปล่า ช่วยในเรื่องการ
slow อืม
การแผ่รังสีแบบ Force Field ที่เป็น damage แบบวงกลม ใช่ไหม แต่ว่า patch เนี้ยเขาปรับมาใหม่ มีปล่อยหมาได้ สอง ตัว สอง ครั้งด้วย เช็ก map แบบ ห้าพัน rank เรียกได้ว่าไกลกว่าซูม ฟินซูมอีก
อื้อหือ
คือมันเป็นไอเทมที่สุดยอดมากทุกคน แต่ว่า หลายๆ คนไม่ค่อยออกกัน
One of your structures is under attack.
เพราะ คิดว่ามัน slow แบบเมื่อก่อนมันไว้แบบแค่ทำให้ทีมตี slow อะไรอย่างงี้ แต่มันเป็น
อ่าวิ่งช้าอะไรอย่างนี้
ออปชันเสริมในการเล่น gank ด้วย เรื่องของการ gank ด้วย
อ่า การแก๊งในที่นี้คือเราสามารถที่จะกดเพื่อให้หมานำทางอารมณ์เหมือนวัวเดนแต่ไกลกว่าว่ากันเถอะถูกป่ะ
ใช่ Damage อาจจะไม่ถึง
อ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าเขาตี Kongo อยู่ เราสามารถล้วงแบบง่าย
ก็
ๆ ได้เลย เพราะว่าหมามันไกลมาก
เออใช่เอาง่ายๆคือไอเทมที่ปรับมาใหม่นะครับสมมุติว่าเรายืนอยู่ตรงกลางนะเราสามารถรู้ได้เลยนะว่าใครตีคองอยู่ตอนเนี้ย อันนี้พูดจริงๆใช่ไหมอันนี้คือ
ระยะห้าพัน เลยนะ
ความโกงระยะ ห้าพัน แรงอะแม่งเผลอๆแม่งขึ้นไปถึงป้อมป้อมป้อมข้างบนนะ แม่งไกลมาก เราลองจำลองภาพนะครับผมสมมติว่ายืนตรงเนี้ย อ่ะสมมติรอโพโตคีบิงไปถึงป้อมนะตรงเนี้ยถึงป้อมอ่ะป้อมใช่ป่ะประมาณป้อม
อืม <unintelligible> นะ
อ่าใช่โพโตคีนี่ก็คือแบบ มันมันสองพันแรงป่ะใช่ป่ะโพโตคีถ้าจำไม่ผิดใช่ป่ะ
อืม พันสอง พันสอง ใช่พันสอง
อ่ะพันสองโอ้โห
นี่คือไกลเลยนะ
คุณดูทีพันสอง
แล้วห้า โอ้ย
ห้าพันนี่คือ คือรู้เลยว่าอยู่ตรงไหนอ่ะคือมึงไม่ต้องแอบอ่ะว่างั้นเถอะ
Kiss my ass.
นี่ครับกระชากโอ้โห โดนหนักโดนกดดันหนักเอาตีเลือกแล้วกันมึงจะตันตัวไหนอ่ะแล้วตีเลือกมึงเลือกมึงเลือกแล้วล่ะเลือกมึงตันมาหนึ่งทีแล้ว เอาแล้วครับผมอย่างไรครับผมหันกลับมา ก่อนตายครับผมไม่ต้องหันมานะ
Five kill stud.
เป๊ปบอกฉันมาทำอะไรที่นี่ นี่แหละต้น มันถึงเวลาแล้วต้นที่เราจะชนะ เกมนี้มันแหละ เกมนี้แหละเหมาะสมสุดแล้วที่เราจะชนะเอาจริงๆนะ
ไอ้ เป็นนักแสดงว่ะ ตัวเขาต้องบอกว่าเปลี่ยนตัวร้าย
<laughs>
<giggles> เดี๋ยวพระเอกไปหวดให้
มึง <laughs> โอ้โหเฮ้ยมันมันมันตันมันตันเอ้ยแต่ตรงนี้ต้องระวังนะ เอาครับผมเรามาไล่ดูฮีโร่กันก่อนดีกว่านะอย่างที่ผมบอกว่าต้องระวังเพราะว่าเซอร์เซ่ สามารถตอกก๊อปตัวที่เก่งที่สุดได้ถูกป่ะ เอาก็ยังมีด็อกเตอร์อีกที่พุ่งจากที่ไหนก็ได้ครับผมมีโซติสสายตั้งรับมีเฟดเป็นตัวแก๊งนะครับผมอ่ะก็ดูดีดูดีในระดับหนึ่งส่วนอีกทีมหนึ่งอย่างทีมเราครับทีมเราเนี่ยนะฮะ มีทันเดอร์บิงเกอร์ครับผมฟลัควินดิเกเตอร์เปปเปิลและไนท์ฮาวนะครับผม อ่า ก็ เอาจริงๆเลยก็ ไม่ได้ดีกว่าครับผมศัตรูดูดูฮีโร่ดูดีกว่า นิดนึง เพราะถ้าเป็นเกมตั้งรับเนี่ยโซติสจะได้เปรียบนะครับ ตัวอย่างเซอร์เซ่นี่ก็ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไอเทมมากอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาแล้วครับตอนนี้จะตันหนึ่งทีแล้วเปปเปิลมาช่วยกูก่อนเราตันตรงนู้นผมแล้วชักโอ้โหเจ็บจัดๆนั่นน่ะเจ็บเอาตายหนึ่งเอาตายมึงกล้าลองหรือเปล่ายังไงผลักออกเอาดูดเอ้า โอ้โหตาย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบเพียงเท่านี้โซติสโดนมาโอ้โหแล้วยกชักใส่ตัวเองครับผมโซติสแล้วเฟดมาตันอีกหนึ่งทีแล้วไม่น่าเหลือแล้วพันเดอร์มาผมแล้วโอ้โห เหมือนจะต่อนะแต่ว่าไม่ไหว
ไอ้โดนคิวนำว่ะ
อ่ะต้นอธิบาย skill ต้นเพื่อนไป
โอเค ก็สำหรับ skill หนึ่ง <clears throat> ต้องบอกงี้ก่อนว่า
อ่ะฮะ
เอ่อ สีชมพู เป็น skill แบบผลักออกแล้วก็ skill ระยะไกล เอ่อ สี สี ฟ้าจะเป็น skill แบบตัวใกล้ๆ ซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยถ้าใช้สีชมพูอยู่อะตัวขอบๆรอบๆนอกอาจจะโดนแรง แต่ถ้าใช้สีฟ้าตัวที่อยู่ข้างในจะโดนแรง
อ่า
get ป่ะ damage แล้วก็ slow ส่วน skill สองเป็นการ เอ่อ ดึงเข้าสำหรับสีฟ้า สีชมพูจะเป็นดึงออก อ่า skill สามก็เป็น
อืมผลักออก
ผลักออก ก็ skill สามก็เป็นทำให้เราตีไกลขึ้น เออ skill ไกลขึ้น อัพเยอะๆมันก็จะเล่นง่ายประมาณนี้
อ่าฮะ
ulti ก็เป็นการ ผลักศัตรูออกไปทั้งหมดเลยถ้าเป็นสีชมพูนะ ในระยะนะครับ
อ่าฮะ
ระยะของมันนะก็ กี่แรงวะ
เก้าร้อย
เออ เออ เก้าร้อยประมาณนี้ ส่วนสี สีฟ้าจะเป็นรวบเข้ามา ครับ
อ่าใช่ก็ประมาณนั้นเอาง่ายคือรวบเข้ามาแล้ว
ง่ายๆง่ายๆ
ulti เอ้ยรวบเข้ามาแล้วก็ skill หนึ่งมันจะแรงๆมันจะแบบโดนเน้นๆ
Waste of time.
ประมาณนั้น แต่ตอนเนี้ย สี่ตัวเริ่มแผงฤทธิ์แล้วนะ
โซห้าแล้วอะ ห้าศูนย์แล้วอะ
เออว่ะ ดีนะที่เขาออกไอ้ต้นมึงก็ชนะนะ ขนาดเขาออกยังแพ้มึงจะพูดยังไงแล้วนะ
เฮ้ยไม่แพ้ดิ เราเป็น carry นะ
โอ้โห เออดิ <laughs> มึงยอมรับแล้วเห็นไหมบอกแล้วเชื่อแล้ว
เอา carry เอา ต้องยอมรับด้วย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มานี่โอ้โหดูโดนนะผมโซติสนี่ได้ข่าวว่าเกิดเหรอได้ข่าวว่าเกิดเหรอโดนดึงนะโดนดึงลาดครับผมช็อตนี้
โทรมาแม่งเล่นเก่งมาตั้งนานไปตับเข้า ยืนนิ่งๆ
เออ เออกูว่างั้นแหละ <laughs>
แปลก
อยู่ๆก็ตายง่ายเกินน่าจะไม่อยู่เมื่อกี้เนี้ย โอ้โหอย่างนี้รุนบนต่อเลยปะล่ะเฮดอะต้นเฮดอะโอ้ไม่มีว่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นเป็นฟอร์ดวูฟชิ้นแรกเลยนะครับจะได้ทุกคนจะได้แบบว่ารับชมกันแบบ เต็มสูบ
จุใจเฮ้ยความจริงถ้าเรามีด็อกเตอร์นี่คือจะโกงมากเลยนะ
The Legion have destroyed a Hellborn
ถูกปะ
ใช่
แบบ
tower.
ใช่ใช่
ด็อกเตอร์รู้ระยะว่าอยู่ตรงไหนโอ้โหพุ่งเป็นพันกว่าลี้อย่างเงี้ย
แบบเอาโบกับแซนก็ได้อะไรเงี้ยได้ครับ
เออเนอะใช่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 
ดงทันเดอร์เงี้ยเฮ้ยทันเดอร์ก็
เปิดระยะ
combo ได้นะทีมเราแบบว่าเราผ่าเสร็จเอ้ยเรา skill เสร็จใกล้ตายก็ทันเดอร์ผ่าเลย
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์อวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
เออใช่ โอ้โห โอ้โห ด็อกเตอร์นี่ครับผม slow ไปหนึ่งทีตีตรงนั้นตายครับผมเรียบร้อยวินดิเกเตอร์ตายไปแล้วหนึ่งตัวส่วนเปเปิล
ซัดเต็มบาทาล่อซับมือแหกศอกแตกกันไปเลย
ซัดทางด้านของด็อกเตอร์ตายไปครับผม ส่วนเรานะฮะ ขอล็อกอยู่ตรงนี้ก่อนอู้เปเปิลยังไม่จบว่ะแต่ว่าเราขอจบกับตรงนี้กันแล้วกันนะมึงจะอะไรมึงมาฟาร์มตรงนี้ล่ะโห ดูดกลับมาผมแล้วนี่ครับผมตีลุมลุมสกรรมทำร้ายตีตีแล้วหันกลับมาตันครับผมอย่านะครับอย่านะครับโอ้โหรอด ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้า ทำไมมันโดนทันเดอร์ผ่าตายวะ
ได้ค่าด้วย
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคฟอร์ดวูฟเรามาแล้ว ของไอเทมโกงของเรา ไอเทมเป็นตำนานของเรา
ที่ ฟักจริงๆอ่ะคือสาเหตุที่จับฟักมาก็เพราะไอเทมนี้แหละ เพราะว่ามัน skill สองมันก็ slow ใช่ไหมติดฟอร์ดวูฟด้วยแล้วอีกอย่างคือมันทำให้เราถึกขึ้นด้วยนี่นี่มาแล้วมาแล้วมาเดี๋ยวลองเลย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อ่า
ขอคิวก่อน
โอเคครับผมนี่ครับหนึ่งทีตีหนึ่งทีเบาๆเบาๆไปก่อน
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโว
นี่นี่
โอ้โห
เห็นปะ
นี่คงไม่ไกลเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
นี่หมาอุ้ยอุ้ยอย่างไกลอุ้ย อุ้ยอุ้ยโคตรไกลต้น โคตรไกลอ่ะ นี่ครับผมจัดไปจัดไปไฮคูตีหนึ่งทีแล้วโซติสชาร์จครับผมโอ้โหใจเย็นครับผมโซติสพยายามจะ เข้ามา
One of your structures is under attack.
ใจเย็นๆครับ ใจเย็นตี
Piece of cake, kiss my ass.
อ่ะ กูฆ่าหมดแล้วเนี่ย ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้โห
ไม่ชัดอ่ะมันต้องแบบวิ่งไปใน dark map แล้วแบบเราเห็นอีกทีมหนึ่งอยู่ในป่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองใช้ให้ดูอีกที
เฮ้ยความจริงเมื่อกี้ก็ไปไกลอยู่นะโคตรไกลเลย สุดแบบเอาเฟดอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหตันมัวซัว
Waste of time.
ตันมัวซัว
รอบแรกอันนี้คือหมารอบแรกนะวิ่งเข้าไปกัดมีตัวเดียวปึ๊บมันจะเห็น map เห็น map
อ๋อ
รอบที่สองมันจะระยะมันจะใกล้ลงนิดนึงรอบที่สองเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปทำ damage เหมือนกันไปกัดสอง damage ร้อยหนึ่งมั้งก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนไว้เปิด map อ่ะมันไว้ gank ง่ายเพราะว่าเราตัวเราไม่ต้องเอาเข้าไปประชิดเขาไง
อืม ห้าพันแรงมึงโกงมากอ่ะไม่ต้องแบบมึงยืนอยู่เลนกลางยังโดนเลยเนี่ยเผลอเนี่ยโอ้โหแล้วด็อกเตอร์เจอพอดีครับผมดูดหนึ่งทีแล้วด็อกเตอร์เอาโดนใบครับผมโดนใบนี่ครับผม slow ตายครับด็อกเตอร์ตายอีกหนึ่งทีแล้วตรงนี้ต่ออะไรจะเข้ามาทำไมล่ะครับผมโดนนะผมลุม
What a mess.
สี่ครับเรียบร้อยฮะ
Five kill stud.
โอ้ฟักมันเกิดเกินไปเนี่ยต้นมึงลองจัดคาบ้านเลยดิลองดิตรงนี้ถึงปะตรงนี้ถึงปะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวทีมเกิดก่อน
ลองดิลองดิเออทีมเกิดเนี่ยพอดีอ่ะยี่สิบสามวิกูอยากรู้มากเลยว่าจะถึงหรือเปล่ายืนตรงนี้เลยเนี่ยเฮ้ยอย่ามาอยู่ใกล้เดียวโอ้โหเดี๋ยวมันเข้ามัวซั่วเดี๋ยวมันเข้ามัวซั่วลองนี่ลองนี่เนี่ยเกิดแล้วเจ็ดวิหกวิ
อ่าเดี๋ยว
เอาตรงนี้เลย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 กูว่าถึง
นี่มึงชี้ได้เลยมึงชี้ระยะได้เลยเนี่ยฟอนต์บุ๊กนะ
เออ
มึงดู
กูไม่เห็น
เห็นปะโอ้โหนี่ถึงนี่
โอ้โหไปแล้วเอาโอ้โห
มันวิ่งมาใกล้ตัวกูเกินไปว่ะ
ไอชิบหายมึงอะไรเนี่ยพวกมันเนี่ยโหระยะมันไกลมากเลยนะถ้างั้นอะสักหน่อยดิสักหน่อยดิเซอร์เซ่เขาก็อยู่ครับผมต้องระวังครับเซอร์เซ่ค่อนข้างที่จะโซนดีนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower. Too easy.
อือหือที่เลนกลางก็โดนแกงครับผมเป็นทางด้านของไนฮาวนะตายไปนะผมก็ต้องไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วล่ะจริงอ๋ออ๋อเห็นเห็นตะคุ่มตะคุ่มอ่ะโอ้มาเป็น critical ครับผมเฟดมึงเอาเฟดมึงเอาเหรอเฟดมึงเอาเหรอเฟดตันมาแล้วครับผมโอ้โหโอ้โหมาเยอะเลย warp แล้วครับผม bye bye ครับ bye bye โอ้โหชิบหายโรงเรียนจีนโอ้โหนี่ผลักออกครับผมผลักออกไปก่อนแล้วจ้านายจ๋าไปก่อนแล้วจ้านายจ๋ากูไปแล้วเฮ้ยเบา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 โว้ยเบาโว้ยโอ้โหตายนะจุดจุดนี้ โอ้ดูไอเทมเรามาเป็น critical นี่คือสองร้อยกว่าเลยนะแรงจัดๆเลยนะผม สามร้อยหกสิบอะ
Kongor just got his ass kicked.
ปะขึ้น barrack เลยก็ได้ปะ ไหนๆก็ได้รีวิวแค่ไอเทมนะผม โอ้โห มึงไปเอา rune ให้มันเลือดเต็มๆนะสงสารมึงว่ะ หนักหน่วงเหลือเกินชีวิต โอ้โหรออีกแป๊บมึงสิบวิเพื่อน แต่คลิปก่อนเออ หาอะไรทำไปก่อนหาอะไรทำไปก่อนจริงหาอะไรทำไปก่อน ชีวิตมึงน่าสงสารเกิน ขอมันจะ regen โอ้โห เรียบร้อย regen อยู่ข้างล่างครับผมแล้วได้จริงๆด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรครับผมเลือดเต็มพอดีฮะ กว่าจะเสด็จมาถึงครับผม ธุดงค์มาแล้วเรียบร้อย อ้าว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  ใจเย็นๆนะผมใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับผมฆ่ากันแล้วตรงนี้ผมไม่สนใจ ครับยืนอยู่ตรงกลางครับผมตรงกลางระหว่างเพื่อนทุกคนแล้วดึงทางด้านของด็อกเตอร์ดีพอเซอร์ตีเรียบร้อยครับผมเก็บไปอีกหนึ่งฮะ
Give up already. Too easy. The Legion have destroyed a Hellborn tower. Regeneration.
เอาว่ะมีการยื่นน้ำจิตไมตรีที่ดีให้ผมน้ำใจไมตรี ทุกคนดีแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เออ ให้เขาหน่อยนะ เขาก็จะตายไง เราได้ขึ้นบ้านง่ายๆใช่ไหม
เออขึ้นบ้านเนี่ยขึ้นบ้านไป ไอเทมกูยังไม่ได้เห็นเลยเนี่ยแม่งกดตอนไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย กดตอนบวกคือแม่งแบบรู้ดูไม่รู้เรื่องเลยนะจริง ดูไม่รู้เรื่องเลยนะ อีกสักทีจะไปดีไหมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมันชาร์จโอ้หลบได้ครับผลักออกเลยผมไม่ให้พิงไม่ให้วิ่งเข้ามาแล้วมันใส่แล้วผมมันไปแล้วแล้วผลักออกอีกสักทีนึงจะลืมบุญคุณแล้วผ่าให้โอ้นี่ครับผมบุญคุณก็ต้องแทนนะผมแค้นต้องชำระนะฮะ มานี่ที่กูดึงอีกทีนึงก็สโลโอ้โหเจ็บเจ็บแล้วหวดหวดเอาคาได้ครับผมเอาไปเปิ้ลไปด้านหลังแล้วดึงอีกหนึ่งทีหายสองครับผมแล้วดู
Piece of cake.
damage ดู damage อุ้ยหายสามเอาว่ะ
Too easy.
โอ้โห เอาเรื่องว่ะเอาแล้วตรงนี้อีกหนึ่งตัวสุดท้ายผมแล้วเรียบร้อย หมดเยี่ยง
เจ็บๆไปน้อง
ช่วยฆ่ากูที
I see dead people.
มึงไปให้ป้อมตีดิครับป้อมตีดิสิบวิได้อยู่ เออโอเค ดีใจแล้ว แล้วสรุปแล้วไอเทมก็ยังไม่ได้ใช้นะผม
The
ยังไม่ได้
เมื่อกี้
Legion have
ใช้แก๊งแบบ
ไงแค่
destroyed a Hellborn
จริงจัง
ใช่ใช่ยังไม่ใช้แก๊งแบบจริงจังใช้ไฟนิดหน่อยก็แบบมันก็ช่วย
tower.
ไอ้ต้นเนี่ยเนี่ยเจ็ดวิเจ็ดวิเจ็ดวิกดเลยกดเลยกดเลยกดออกไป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 
slow อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเกิดก่อนใจเย็นๆ
ออก มึงเดินออกไปดิมึงเดินออกไปไกลๆดิ
อ่ะดูนะ
เออโอ้โหจบแล้ว
A Hellborn barracks has been destroyed.
ดูหมามันไปไกลมากเห็นเปล่าดูดิ โอ้โห มึงไม่ถอยอะต้นเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีตัว
A Hellborn barracks has been
เกิดพอดีอะ
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่าง
destroyed.
แต่ไม่เป็นไร
หรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
ก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ พอๆกับ ระยะเมื่อกี้ไกลกว่าวอร์เดนหน่อยนึง แต่กูอยากให้เห็นเนี่ย
เฮ้ยไม่สวยนะห้าพันนะให้ดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันปล่อยรอบสองก๊อกสองให้ก่อน
มันไม่มีใครมารอมึงแล้วตรงเนี้ยที่ผาย
นี่ สองระยะใกล้ ดูดิโตติสวิ่งทั้งวันน่ะไม่ทันหรอก
<laughs>
Waste of time.
เอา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 เข้าไปเก็บด็อกเตอร์เราด้านหลังครับผมตรงนู้นครับ ไอ้ขออภัยด็อกเตอร์เขาไปเก็บทันเดอร์
Give up already.
แม่ทันละเออฆ่ากันอย่างกูทำอะไรไม่ได้เลย คือเราต้องมี พี เค ว่ะต้นเนาะพูดถึง เอาตามหลักเลยอะ
เดี๋ยวต้องมีของจับแบบพวกเซอร์เซ่บิงเข้าไปล้วงข้างในนะ
เออใช่มันมันมันทำอะไรยากครับคุณผู้ชมฮะ มันแบบเดินไปมันก็ช้านะตัวนี้มันต้องแบบ
ดูอะไร ให้ดูให้ดู
ไม่ได้มึงต้องไม่มีตัวเกิดต้องเจโนไซด์ดิเพื่อน มันก็ฆ่าตัวใกล้ดิอย่างเงี้ยใช่ปะ
เนี่ยสมมติว่ากูอยู่นี่ใช่ไหมกดกดนี่นะ
เออ เออไหนดิ เฮ้ยถึงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
บอกแล้วนี่
ถึงเลนกลางเลยเหรอ
นะเว้ย เอออยู่เนี่ยถึงเนี่ยจากเนี่ย
โอ้โห
กูถึงบอกไงมากแล้วคืออีกทีมสมมติว่าฟาร์มป่าหรือตีคองอยู่อะเราอยู่ตรงนี้เราก็ถึงคองแล้วถูกป่ะไม่ต้องเอาตัวเรา
Piece of cake.
เออ
เข้าไปแลก
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกัน
เราจะแบบ ต้องเช็คต้องอะไรอย่างงี้ต้องเอาตัวเข้าไปแลกเขาอาจจะ
กดกด
ฝีมืออย่าง
ปักวอร์ดแล้วฆ่าเราได้
ทีกดทีกดทีกดทีก่อน
เทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
ใกล้ๆอันนี้ระยะ
เออใกล้ๆแต่ว่า damage ไง
Five kills, waste of time.
ฆ่าไปแล้วหนึ่งตัวผมมาตีสู้กับด็อกเตอร์ด็อกเตอร์บอก mana กูยังพร้อมเพียงอยู่พร้อมเพียงแล้วหนีแล้วดูดกลับไปใหม่อีกทีนึงตีตีหายหายสองหายสามหายสามครับผมเรียบร้อย
Too easy. Give up already. I amaze myself. Too easy. Bonafide badass. No chance.
โอ้โห ทันเดอร์มาแล้วครับผมเรียกว่าตายหมดทีมแล้วทีมเรา ทันเดอร์กูมาเลือดเต็มเลยกูอยากรู้ว่าเมื่อกี้ไปไหนมา
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เจ็ดร้อยเกือบเกือบแปดร้อยครับผมขาดเจ็ด จี พี เอ็ม ครับ อู้ โคตรเยอะโคตรเยอะ
โอ้โห คีพันหนึ่งนะเว้ยเล็ก skill สองตอนเนี้ย
เออดิ
damage คือสุดมาก
ต้องมีโฟโต้คีนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ถ้าออกท้ายเกมจะไม่ค่อย work ใช่ไหมมึงว่าไง
มันเล่นได้นะ โอ้โหพันสอง damage แบบเกิน
โอ้โห คือไม่กล้าตัวจริงมาเคลียร์แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวถ้ามีโฟโต้คีนะหน้าสั่น อ้าวยังไงครับผมโซติส warp มานะตรงนี้ ต้องวางวอร์ดไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเฟสจะเข้ามาล้วงครับผม เลือดเราก็ยิ่งไม่เต็มอยู่ด้วยประเด็นอะ เคอินวิสมาพอดีสวยแจ๋วดี อย่าหามหาความกลับบ้านจากต้นนะผมบอกไว้ก่อนฮะ
Invisibility.
มันจะไปอีกแล้วครับผมหลุดเลือดก็ไม่มีนะประเด็นนะ เอ้าแล้วตรงนี้ อุ้ยตัวปลอมตัวปลอมเยอะ เราจัดแม่งตัวจริงเลยแล้วกัน
เข้าปะทะตรงนี้
มึงตัวจริงใช่ไหมรู้นะไอ้รู้ไอ้รู้ไอ้รู้ไอ้เห็น รู้เห็นเป็นใจใช่ไหมนายอ่ะ นี่ครับผมเจอเฟสแล้วเจาะไปหนึ่งทีครับผมเอาแล้วเฟสพยายามจะหนีครับ แล้วเราขอหมากันได้ไหม เอาไงดีหมานำไปแล้วครับผมนู่นครับไปนู่นแล้วไปไกลๆครับผมแล้วนี่ครับเข้ามาช่วยเพื่อนนะผมแต่ว่าทันอยู่ครับผมแล้วจัดโซติสหายไปหนึ่งทีแล้วด็อกเตอร์หายสอง
Bow down. Damn, I'm good. Give up already. Too easy.
โอ้โห เพื่อนบอกไม่ไหวแล้วล่าสุดไม่ไหวแล้ว แปดร้อยกว่า จี พี เอ็ม แล้ว เรียบร้อยครับผม ได้สองทางครับไม่น่าจะมีใครมากันเราได้นะมีแค่เฟสตัวเดียวครับผมกับเซอร์เซ่ที่เพิ่งจะเกิดมานะแต่ว่า
A Hellborn barracks has been destroyed.
นายฮาวบอก ขอเวลาไปช้อปปิ้งครับผม ไม่น่าจะไปเติมเลือดนั่นนะไปช้อปปิ้งนะตรงนั้นนะแล้วซื้อเกิดมาแล้วผมด็อกเตอร์รีพอร์เซอร์ตรงนี้เราหวดกันอยู่ผมเราหันกลับไปสวนหันกลับไปสวนแล้วผมแล้วด็อกเตอร์ผมตายครับเรียบร้อยแล้วเก็บสองฮะตรงนี้
Unbelievable! Unbelievable! Too easy.
แล้วกำลังจะเก็บสามแล้วเฟสอีกหนึ่งตัวเฟสอีกหนึ่งตัวจัดสามครับผมทั้งหมาทั้งคนนะตรงนี้ผมช่วยกันลุมขย้ำฮะ
Give up already. Unbelievable! Chance. What a mess.
โคตรโหด โหดเกิน
A Hellborn barracks has been destroyed.
เกิน โอ้โหเรียบร้อยครับผม น่าจะ จี พี เอ็ม ขึ้นไปห้าร้อยเอ้ยขออภัยแปดร้อยห้าสิบได้อะ โหยี่สิบสอง kill ตายสอง assist อีกเก้าครับผมใครที่อยากจะเอาไป gank กับเพื่อนๆหรือว่าเอ้ยเล่นกับด็อกเตอร์หรือเล่นกับใครเอาไปลองครับผมเจ๋งจริงครับสำหรับเกมนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสุดสลายบ๊ายบายว้าว